อยากสอบ TOEIC ให้ผ่านเนี่ย KruBird ไม่มีของศักดิ์สิทธิ์ให้กินเหมือนลัทธิบางลัทธิต้องพยายามด้วยตัวเองนะครับ ค่อยๆทำโจทย์ไปนะ เฉลยข้อนี้ก่อนนะฮะตอบเป็นข้อ D dog ครับตอบเป็นข้อ D dog ค่อนข้างท้าทาย สังเกตนิดนึงนะฮะว่าช่องว่างเนี่ยอยู่หน้าคำนามคือคำว่า information แปลว่าข้อมูล ช่องว่างอยู่หน้าคำนาม แสดงว่าตำแหน่งช่องว่างเป็น adjective adjective ฮะส่วน obtain เป็น verb แปลว่าได้มานะฮะช่องว่างอยู่หน้าคำนามเป็น adjective ตัด choice ครับ ข้อ A supplement เป็นนามก็ได้เป็น verb ก็ได้ ถ้าเป็นคำนามแปลว่าสิ่งที่เสริมเข้าไป เช่นอาหารเสริม หรืองานที่เราทำเสริมเพิ่มเข้าไปอะไรแบบนี้ ถ้าเป็น verb แปลว่าเสริมเข้าไปนะฮะ ดังนั้นไม่ใช่ adjective จึงผิด ข้อ B boy กับ C cat เป็น verb เติม ed กับ ing ไม่ถือว่าเป็น adjective เมื่อลองค้น dict ของ Longman แล้วก็ Cambridge ดังนั้นตัดทิ้งฮะ D dog เป็น adjective ถึงแม้ลงท้ายด้วย ry ก็ตาม แต่เป็น adjective ตรงนี้ต้องท่องจำนะฮะ แปลว่าที่เพิ่มเข้าไปฮะ supplementary แปลว่าที่เพิ่มเข้าไป supplementary ที่เพิ่มเข้าไป ตอบเป็น D dog เดี๋ยวลองแปลโจทย์ให้ฟังนะ เขาบอกแบบนี้ครับว่า if the client wishes to obtain supplementary information ถ้าเกิดลูกค้า client ลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยหวังว่าหรือต้องการที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติม he should contact one of our managers เขาเนี่ยควรจะติดต่อหนึ่งในผู้จัดการของพวกเราฮะ ตอบเป็น D dog supplementary information ข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองฮะ ข้อมูลเพิ่มเติม ฝากคำคมทิ้งท้ายนะฮะเขาบอกว่า successful people do what unsuccessful people are not willing to do. Willing แปลว่าเต็มใจฮะ willing เต็มใจเป็น adjective เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยทำในสิ่งที่คนที่ล้มเหลวไม่คิดที่จะทำ Don't wish it, don't wish it were easier อย่าไปหวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะง่ายขึ้น Wish you were better แต่จงหวังว่าตัวคุณเองนั้นจะดีขึ้นนะฮะ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมตินักเรียนเนี่ยอยากสอบ TOEIC ให้ได้ 750 up แบบคนอื่นหรือได้ 990 เต็มแบบ KruBird ถามว่านักเรียนเนี่ยขยันเท่ากับคนที่ได้ 750 หรือ 990 หรือยัง ถ้าเกิดเราเนี่ยยังขยันไม่เท่า กลับมาบ้านทำโจทย์แค่วันละข้อ หรือไม่ก็อาจจะอ่านหนังสือแค่ 5 นาทีต่อวันเงี้ยจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเวลาจำเป็นที่จะต้องเพิ่มจำนวนข้อทำอย่างเต็มใจฮะทำให้เหมือนกับคนที่เขาได้คะแนน 750 หรือก็ 990 แล้ว แล้วตอนนั้นแหละความสำเร็จกำลังจะเข้าใกล้นักเรียนมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ